สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็สำหรับแหล่งข่าวแรกนะครับ เกี่ยวกับ การซื้อขายนักเตะนะครับ ก็เป็นแหล่งข่าวจากสกายสปอร์ตนะครับ เป็นแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้นะครับ ได้รายงานว่านะฮะทางเปเอสเชเนี่ยนะครับต้องการคว้าตัวอเล็กซิสซานเชสนะครับกองกลางจากอาร์เซนอลนะครับ แล้วก็ได้ทำการพูดคุยนะครับกับทางบาร์เซโลนาแล้วนะครับ ในการคว้าตัวเนย์มาร์นะครับ โดยทางเปเอสเชเนี่ยนะครับมีงบ การซื้อขายนักเตะเนี่ยราวๆสองร้อยล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับ แล้วมาต่อกันกับข่าวที่สองนะครับ ทางเชลซีนะครับก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ ผ่านเว็บไซต์สโมสรนะครับว่าพวกเขาเนี่ยนะครับต่อสัญญาอันโตนิโอคอนเต้ไปอีกสองปีนะครับผม และข่าวต่อมานะครับทางเวสต์แฮมนะครับได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ ผ่านเว็บไซต์สโมสรนะครับว่า พวกเขาเนี่ยนะฮะ คว้าตัวโจฮาร์ทแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยเป็นสัญญายืมตัวนะครับ จนจบฤดูกาลนี้เลยนะครับ และข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ก็เป็นทางเลสเตอร์นะครับ คว้าผู้รักษาประตูรายใหม่เข้าทีมแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นะครับ เป็นการเซ็นสัญญาระยะเวลาสามปีนะครับ นะครับ ก็ ประกาศอย่างเป็นทางการนะฮะ confirm official ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับชูเสื้อแล้วนะฮะ ก็ยินดีกับทางเลสเตอร์ด้วยนะครับผม
ฝากกดไลค์ กดติดตาม อุนโนสุเกะ Channel ด้วยนะคะ